โซะโซะ หมดคำเลยนะ
ตอนก่อนทอดเป็นสีขาวพอทอดลงไปปุ๊บเป็นสีส้มเลย
โอ๊ยฉันอยากกินอะไรที่มันง่ายๆสัก3-4อย่างจังเลยวะ กินอะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ง่ายๆค่ะ
ฮะ
เริ่มเลย
อันนี้ง่ายแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะของทอดง่ายๆ3-4อย่าง
เมนูของทอดง่ายๆ 3-4 อย่างมาดูกันค่ะว่ามันจะง่ายและอร่อยขนาดไหนอันนี้ทอดปะเนี่ย ไม่ทอดอ่ะ ปูอัดปลอมอร่อยอ่ะ
พรีเมียมอ่ะอันนี้พรีเมียมอ่ะนะ
อ้าวเหรอ
รอ
หมูยอโซะ โซะโซะ หมดคำเลยนะ อะไรวะเนี่ย
ตะกร้อ
ตะกร้อ
ตะกร้อคืออะไรอ่ะ
มันคือลูกชิ้น
ตะกร้อจริงๆอ่ะลองกินดูดิเดี๋ยวรู้ว่ามันคืออะไร
ตะกร้อคืออะไร ลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นที่มันเป็นสีรสส้มๆเหรอ
ตอนก่อนทอดเป็นสีขาวพอทอดลงไปปุ๊บเป็นสีส้มเลย
ชอบมากเลยอ่ะคนชอบกินของทอดมาก
เพราะฉะนั้น
กินให้หมด
ลอง แต่ชอบน้ำจิ้มมากเลยนะของทอดต้องมีน้ำจิ้ม
แต่น้ำจิ้มที่ถูกต้องอ่ะมันต้องเป็นน้ำจิ้มข้นๆแบบเนี้ยที่แบบ
ต้องข้นๆใช่
มะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้ำจิ้มอย่างนี้
ใช่ โบโลน่าพริก
ตีแป้งเราทำอะไรทุกอย่าง เสร็จแล้ว
อร่อย